คุณผู้ชมคะวันนี้ได้ข้อสรุปกันไปเปราะหนึ่งแล้วสำหรับการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเสียงข้างมาก 5-2 วินิจฉัยให้รัฐสภามีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ค่ะแล้วก็มีมติ 6-1 ให้มีการทำประชามติ 3 ครั้งด้วยกันประกอบไปด้วยควรทำหรือไม่เนื้อหาจะเป็นอย่างไรแล้วประชาชนเห็นชอบหรือไม่ด้วยโดยการจัดทำประชามติจะทำ3ครั้งก็ได้หรือทำครั้งที่1บวกกับครั้งที่2ไปเลยก็ได้รวบมัดรวมเป็น2ครั้งก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการผลักดันให้มีผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงหรือการมีสสรนั่นเองเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่ารัฐสภาเนี่ยไม่อาจที่จะให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะมีข้อสังเกตเยอะเลยสำหรับผลที่ออกมาในรอบนี้จะมีความสำคัญต่อทิศทางทางการเมืองต่อจากนี้ยังไงการแก้รัฐธรรมนูญจะเป็นไปตามที่ภาคประชาชนตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่เริ่มหรือไม่วันนี้วิเคราะห์กันต่อนะคะกับคุณฐานชปกรณ์นามเมืองเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญคอนฟอร์นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณถาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณถาคะผลที่ออกมาก็คือการทำประชามติ2หรือ3ครั้งก็ได้แล้วก็การไม่ให้ประชาชนเลือกสสรเองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณดีของการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญของประชาชนได้ไหมจะพูดแบบนี้ได้หรือยังคะ
ผมคิดว่ามีทั้งสัญญาณดีและสัญญาณที่ไม่ดีนะครับสัญญาณที่ดีก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาวินิจฉัยชัดว่าตลอดเส้นทางการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้ทำประชามติ3เรื่อง
ค่ะ
ผมไม่อยากใช้คำว่า3ครั้งนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องทำ3ครั้งก็ได้ให้ทำ3เรื่องก็คือสมควรให้มีจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเป็นยังไงแล้วก็เมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยประชาชนเห็นชอบหรือเปล่ามี3เรื่องซึ่ง2เรื่องแรกก็คือเรื่องสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมและวิธีการร่างเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ถามในการทำประชามติรอบแรกได้นะครับแล้วก็พอมีรัฐธรรมนูญใหม่ก็ไปทำประชามติรอบ2อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราเห็นทิศทางการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่าสัญญาณที่ไม่ดีเลยก็คือว่าศาลท่านไปเพิ่มมา1วรรคซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ถามไม่ได้ถามแต่ท่านแถมความเห็นมาให้
ค่ะ
นะครับก็คือการบอกว่า ตามหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐสภาสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่จะให้ประชาชนเนี่ยเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ได้ ซึ่งไอ้คำเนี้ย ประโยคเนี้ยวรรคเนี้ย ตีความได้2แบบแบบแรกก็คือตีความได้ว่า ไม่ให้เลือกสสรเลยไม่ให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ให้มาจากการเลือกตั้งกับอีกแบบนึงคือศาลท่านแค่
ค่ะ
อธิบายหมวด 15 ของรัฐธรรมนูญ 60อันเนี้ยยังมีความไม่ชัดเจนซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีถ้าบอกว่าเลือกตั้งสสรไม่ได้มันจะแปลกทั้งในทางหลักการว่าอ้าวประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญแต่ไม่สามารถเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญเองได้อันนี้ก็จะแปลกครับ
ค่ะ ค่ะ แต่มีการเปิดช่องไว้ไหมคะที่จะสามารถให้ตัวแทนในสภาเป็นผู้เลือกสสรได้เองด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่า อย่างที่เราบอกก็คือว่า เวลาที่ประชาชนไปเลือกสมาชิกรัฐสภาเนี่ย เขามีหลายเรื่องที่ต้องคิดจะเลือกนโยบายพรรคเลือกตัวบุคคลเลยต้องมาคิดอีกว่าคนกลุ่มนี้จะไปเลือกสสรคนไหน
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นภาระกับประชาชนเกินไปทีนี้ถ้าเราอยากให้การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตรงไปตรงมาและยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ได้เลือกด้วยตัวเองว่าเขาอยากให้ใครเข้าไปเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะก่อนหน้านี้จำได้คุณถาเคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าศาลวินิจฉัยออกมาว่ามีการทำประชามติ3ครั้งนี่อาจจะกลายเป็นการยื้อเวลาแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนตีความได้ว่าอาจจะ2หรือ3ก็ได้ดังนั้นการแก้รัฐธรรมนูญหลังจากนี้
ครับ
อาจจะไม่ช้าหรือเปล่ามีข้อเสนออะไรที่ทำให้การเดินหน้านั้นเร็วมากขึ้นค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้วัดความจริงใจของครม.คุณอนุทินเลยนะครับว่าถ้าเกิดศาลเนี่ยท่านเปิดช่องมาแล้วว่าทำประชามติแค่2ครั้งหรือ2รอบได้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำประชามติถึง3ครั้งหรือ3รอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยก็คือว่าภายในการแถลงนโยบายเนี่ยคุณอนุทินควรจะแถลงความชัดเจนว่า จะมีแนวทางในการจะทำรัฐธรรมนูญใหม่อย่างไรและจะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เข้ามาในรัฐสภาเมื่อไหร่ นะครับซึ่งโอเคประเด็นนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องรอความชัดเจนจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเพราะยังไม่มีการเปิดเผยคำวินิจฉัยส่วนกลางและส่วนตนออกมาซึ่งมันจะทำให้เรื่องสสรชัดเจนขึ้นแต่ผมคิดว่าอันเนี้ยครม.อนุทินสามารถทำได้ทันทีก็คือประกาศเลยว่าเราจะเดินหน้าทำประชามติแค่2รอบหรือ2ครั้งก็พอนะครับซึ่งมันก็จะทำให้กระบวนการเกิดขึ้นเร็วที่สุดครับ
ค่ะ อืม ค่ะทางก่อนหลังจากนี้ไปทางคอนฟอร์เตรียมที่จะขับเคลื่อนอะไรต่อหรือไม่หรือว่าจะจับตาอะไรต่อจากนี้อีกไหมคะคุณถา
ครับผมคิดว่าสำคัญเลยก็คือจับตาเรื่อง ที่มาสสรนะครับก็เราก็คงจะต้องติดตามจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่ามีคำวินิจฉัยส่วนกลางออกมายังไงและส่วนตนมายังไงทีนี้ถ้าเกิด ศาลท่านไม่ได้ฟันธงว่าสสรเนี่ย ประชาชนเลือกไม่ได้ แต่หรือพูดง่ายๆว่าสุดท้ายศาลท่านบอกว่าสสรเนี่ยประชาชนเลือกได้เราก็คงจะต้อง เดินสายคุยกับพรรคการเมืองนะครับให้หาจุดตรงกลางว่าจะทำยังไงให้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีประชาชนอยู่ตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการเลือกผู้แทนกลางน้ำก็คือการมีส่วนร่วมระหว่างทางการร่างแล้วก็ปลายน้ำก็คือการทำประชามติครั้งสุดท้ายให้มีประชาชนอยู่ตลอดกระบวนการครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณถาด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นความคิดเห็นแล้วก็มุมมองรวมถึงข้อสังเกตด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่วิเคราะห์กันไปเมื่อสักครู่นี้คงต้องติดตามกันทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำด้วย